สวัสดีค่ะ ป้า Yuphin แคคตัสค่ะ วันนี้จะพามา อ่ารู้จักกับ ต้นหว้าค่ะ ลูกหว้าค่ะ คุณประโยชน์ของลูกหว้าค่ะ อ่าก่อนอื่นก็อย่าลืม กด ติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ต้นหว้าต้นนี้อยู่หน้าบ้านป้า Yuphin ค่ะ เพราะลูกสาวเห็น ลูกหว้าจากที่อื่น ลูกมันใหญ่ก็เลยเอาเม็ดมันมาเพาะค่ะ ก็ได้ต้นหว้าต้นนี้ขึ้นมาหลายปีแล้วค่ะ ลูกดกด้วย มีนกมาทำรังด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารของนกด้วยเนาะ ลูกหว้าเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างมีรสฝาดค่ะ แต่ต้นหว้านั้นสามารถนำมาทำเป็นยาได้ทั้งต้น ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อ อมนุษย์ ค่ะ มีการวิจัยได้บอกอีกด้วยว่าลูกหว้ามีสรรพคุณ ในการ ยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกด้วยค่ะ ซึ่งโรคมะเร็งถือเป็นโรคที่คนไทยเป็นกันมาก ดังนั้นการรับประทานลูกหว้า ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งในการป้องกันโรคมะเร็งที่มักจะเกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว ต้นหว้ายังเลือก ให้เป็นพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยค่ะ ประโยชน์จากผล ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและโรคเส้นเลือดอุดตันในสมอง ช่วยลดช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย บรรเทาอาการของวัณโรคและโรคปอด ด้วยการนำผลหว้าไปตากแห้งแล้วนำมาบดให้ละเอียด แล้วรับประทานเป็นประจำจะช่วย บรรเทาอาการให้ดีขึ้นค่ะ ลูกหว้าที่ร่วงลงมาจากการที่นกกินก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ร่วงนกไปกินแล้วก็ร่วงร่วงลงมาเต็มพื้นเลยค่ะ ลูกหว้าอร่อยอร่อยค่ะ ลูกหว้าหน้าบ้าน ลูกใหญ่ เพราะว่าเห็นเห็นลูกใหญ่ก็เลยเอาเม็ดมันมาเพาะค่ะ เม็ดมาเพาะก็เลยได้ ดกมาก ดกเต็มต้นเลย
ดกเต็มต้นเลยค่ะ
ประโยชน์จากผลดิบช่วยแก้อาการท้องเสียบำรุงกระดูกและฟัน ประโยชน์จากผลสุกแก้อาการท้องร่วงและอาการบิดค่ะ ประโยชน์จากผลสด รักษาโรคหอบหืดที่เกิดจาก แพ้อากาศด้วย การนำผลหว้าสดมาต้มกับน้ำแล้วดื่มเพื่อบรรเทาอาการ ประโยชน์จากใบรักษาอาการบิด มูกเลือดและท้องเสียช่วยรักษาโรคเบาหวานด้วยการใช้ใบมาต้มหรือบดให้ละเอียดแล้วนำมารับประทานเพื่อรักษาอาการของโรคเบาหวานค่ะ รักษาโรคผิวหนังด้วยการเอา ใบมาตำให้แหลกแล้วทาค่ะ ช่วยต้านแผลเน่าเปื่อย ด้วยการนำใบมาต้มกับน้ำตาลแล้วเอาน้ำ ที่ได้มาล้างแผลค่ะ ประโยชน์จากเมล็ดหว้ารักษาอาการบิดมูกเลือดท้องเสีย รักษาโรคเบาหวานด้วยการใช้เมล็ดนำมาต้มหรือบดให้ละเอียดแล้วนำมารับประทานเพื่อรักษาอาการของโรค เบาหวานได้ค่ะ รักษาโรคผิวหนังด้วยการนำเมล็ดมาตำให้แหลกแล้วทา ช่วยล้างแผลเน่าเปื่อยด้วยการนำเมล็ดหว้าต้มน้ำกับน้ำตาลแล้วนำน้ำที่ได้มาล้างแผลค่ะ ประโยชน์จากเปลือกนำมาใช้ทำเป็นยาอมยากวาดคอ ยาแก้ปากเปื่อย แก้คอเปื่อย อาการเป็นเม็ด ตามลิ้นและคอ อาการน้ำลายเหนียวข้น แก้บิดด้วยการต้มน้ำดื่มค่ะ ประโยชน์จากน้ำมันหอมระเหย ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยย่อยอาหาร ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการหลั่งน้ำดีและน้ำย่อยต่างๆค่ะ ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ลดการจับตัวของลิ่มเลือด มีฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ยับยั้งเชื้อ อีโคไล ในช่องทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการท้องเสียบ่อยๆ หรืออุจจาระเหลวเป็นน้ำค่ะ คุณค่าของโภชนาการของลูกหว้า โภชนาการของลูกหว้าดิบต่อร้อยกรัม ให้พลังงาน หกสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ลูกหว้าเป็นพืชที่สามารถนำมาแปรรูปและทำประโยชน์ได้ทั้งต้นไม่ว่าจะเป็นเปลือก ลำต้น ใบ เมล็ด หรือผลก็ตาม แต่ละส่วนก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันไป ในประเทศไทยมักจะพบ ลูกหว้าในรูปแบบของเครื่องดื่มมากที่สุด สรรพคุณที่โดดเด่นของลูกหว้าเลยก็คือต่อต้านการเกิด โรคมะเร็ง ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันในสมอง รักษาเบาหวาน และช่วยย่อยอาหารในร่างกายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม มาดูคลิปป้า Yuphin นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ